จงทำพลังอริยธรรม108ท่วงท่าร้องเพลงทานอาหารพิสาชาติพืชผักผลไม้สมุนไพรเจมังสวิรัติกันเถิดหลุดพ้นจากบ่วงวิบากกรรมปราศจากโรคร้ายและภัยอันตรายทั้งปวงแข็งแรงสุขสดใสร่ำรวยสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกๆประการจิตว่างใจนิ่งวิญญาณสงบสมาธิสติปัญญาอริยธรรมสุขสว่างพร่างพราว ข้าพเจ้าพ่อพระอริยธรรมไกรเทพไกรเดชบุญรอด โอมอริยธรรมชาติ ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา อยู่เพียงเดียว ได้ หัวใจ พร่ำเพรียกถึงใคร คนหนึ่ง อดีตฝังตรึงแนบสวงมิคลาย คิดถึงวันที่เคยสุขสม เหมือนคม มีดกรีดย้ำอารมณ์ เวลาผันเปลี่ยนใจเธอเป็นอื่น ให้เรากล้ำกลืนฝืนใจเศร้าตรม ทำไม ต้องเป็นตัวเรา ที่เศร้า ทั้งที่เราทุ่มเทความภักดี รักที่มอบกลับต้องชอกช้ำหรือดี ทำเช่นนี้ผิดหรือไร ช้ำนี้จดจำเอาไว้ สอนใจ ให้เป็นบทเรียน รักใคร ควรชั่ง ยั้งใจ ไว้บ้าง เพื่อเป็นหนทางยามเราผิดหวัง รักใคร ควรชั่ง ยั้งใจ ไว้บ้าง เพื่อเป็นหนทางยามเราผิดหวัง